ตำราโบราณบันทึกไว้ แคว้นรากสดใหญ่ตั้งอยู่นอกทะเลตะวันตก รากษสมุทรพำนักอยู่ในนั้น รูปลักษณ์ของพวกเขาแปลกประหลาด แตกต่างจากผู้ที่พำนักบนผืนดินโดยสิ้นเชิง ในปีหนึ่งวัดริมทะเลแห่งหนึ่งได้ป่าวประกาศว่ามีปีศาจทะเลมาก่อกวน วัดนี้สร้างอยู่ที่แคว้นรากสดบนแผ่นดิน องค์หญิงแห่งแคว้นรากสดได้รับคำสั่งให้ตรวจสอบเรื่องนี้ นางฝึกฝนต่อหน้าพระพุทธรูปมาตั้งแต่เยาว์วัย พลังเวทแข็งแกร่งเป็นที่สุด จึงหาเหตุไล่ทุกคนไป ต้องการไปปราบปีศาจเพียงลำพัง ในคืนนั้นองค์หญิงกำลังสวดมนต์เสียงดังอยู่ในห้องพระ พลันแลเห็นว่าอยู่ๆก็มีเงาร่างสูงตระหง่านหลายเงากำลังคุกเข่าอยู่นอกประตู ศีรษะคล้ายเนื้องอก ปากเบี้ยว จมูกมีสามรู ดวงตาอยู่บนหน้าผาก องค์หญิงไม่เคยพบเห็นคนที่ประหลาดอัปลักษณ์เช่นนี้มาก่อน จึงตกใจทรุดนั่งลงกับพื้น ส่วนบรรดาร่างที่อยู่นอกประตูนั้น ก็ชี้มาที่ใบหน้าขององค์หญิงเช่นกัน ทั้งตะโกนโหวกเวกและวิ่งหนีไปอย่างสุดฝีเท้า เป็นครั้งแรกที่องค์หญิงถูกปฏิบัติเช่นนี้ และเกิดความอยากรู้ยิ่งนักจึงรีบส่งเสียงเหนี่ยวรั้งให้พวกเขาอยู่ต่อ ทว่าคนประหลาดเหล่านั้นยังคงวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต องค์หญิงจึงท่องพระสูตรขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขาถึงได้เดินกลับมาด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง หลังจากทราบว่าต่างฝ่ายต่างก็มิได้มีเจตนาเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน พวกเขาจึงเริ่มสนทนากัน องค์หญิงถึงได้ทราบว่าพวกเขาคือรากษสสมุทร องค์หญิงได้ยินว่าพวกเขาต้องการฝึกตนจึงรับพวกเขาไว้ เพื่อมิให้ราษฎรตกใจจนเสียขวัญ นางจึงทำหน้ากากอัญมณีทองคำให้กับรากษสสมุทร ราชารากสดยังสร้างโลกขนาดยักษ์ให้กับพวกเขาอีกด้วย และให้พวกเขาเป็นองครักษ์ขององค์หญิง100 ปีต่อมาแคว้นรากสดล่มสลาย รากษสสมุทรคุ้มกันองค์หญิงหลบหนีไปทางตะวันออก หลังจากเผชิญกับความยากลำบากมาตลอดเส้นทาง สุดท้ายก็หยุดพำนักที่เขาเปลวอัคคี เพื่อปกป้ององค์หญิงให้ดีกว่าเดิม พวกเขาถึงขั้นเรียนรู้จนสำเร็จทักษะกลืนเพลิง ผิวสีครามจึงแปลเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม บัดนี้พวกเขาพำนักอยู่ในลาวา คอยพลิกคลื่นปั่นป่วน พ่นพุ่งเปลวเพลิงในเขาเปลวอัคคี ถึงแม้ช่วงวัยแรกแย้มของนางรากษสีจะหมดลงไปนานแล้ว แต่นางรู้ดีว่าองครักษ์ผู้จงรักภักดีที่สุด ซึ่งเฝ้าอยู่ภายนอกวังนั้น ไม่ได้สนใจรูปโฉมของนางแต่อย่างใด จิตใจดีอยู่แดนร้ายกายอัปลักษณ์ ขำขันข้านักเจ้าก็เป็นเช่นกันหนา วีรชนมิเคยสนโฉมหน้าตา โง่เขลานักมิทราบว่าเป็นญาติกัน รากษสสมุทร